สวัสดีจ้า สุผู้สุคน Sara in Italy จ้า หายไปหลายมื้อเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่านุชบ่ว่างเด้อจ้า พอดีอีพ่อนุชมาจ้า อีพ่อนุชมาจากไทยจ้า ก็เลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำอีพ่อ ต้อนอีพ่ออยู่ มื้อนี้เลามาหาบ่อนปลูกผักจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เลามาถากหญ้าถางหญ้าออกหมดพี่น้อง ถากหญ้าอยู่ข้างบ้าน เบิ่งเลาเฮ็ดอู่พี่น้อง เฮ็ดอู่ไว้นอน เบิ่งแหน่ ไปอยู่หม้องใดก็ขาดอู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เลาก็หา อันนี้อู่เลาเอามาแต่ไทยจ้ะพี่น้อง เลามาผูก แล้วเลาก็มานอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย เลาถางเตียนหมด ลูกอยู่ก็บ่มีเวลาจ้ะ ใต้ฮ่มไม้เนาะเย็นดีพี่น้อง บ่ว่าแต่อยู่ไสก็ขาดอู่บ่ได้ ให้แต่ว่ามีต้นไม้ก็เอามาผูกจ้ะ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศข้างล่างเด้อจ้ะ วิวดีอีหลีพี่น้อง วิวดีคักจ้ะ ลมก็บ่แรงเด้อจ้ะพี่น้อง เย็นเย็นอ่อยอ่อยลมจ้ะ มื้อนี้เลาหั้งก็ลงมาเก็บ เลาบ่สำบาย มาฮอดก็บ่สำบาย เลาวินเครื่องบินจ้ะพี่น้อง บ่เคยนั่งเครื่องบินไกลจักเทื่อ เทื่อแรกจ้ะที่มา แฟนนุชเป็นคนไปรับ นุชบ่ได้ไปจ้ะ ดีใจหลายได้มาเยี่ยมลูกเทื่อแรกพี่น้อง นี่ล่ะเนาะความสุขของลูก ก็เฮ็ดในสิ่งที่เท่าที่เฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะ เหลือเลาผู้เดียว อีแม่เลาเสียแต่ปีกายจ้ะ ก็สัญญาว่าสิพาเลามาเที่ยวบ้าน ก็ได้พามาตามใจหวังแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เลาขึ้นไปนอนแล้วจ้ะ ขึ้นไปพักผ่อน พอดีนุชลงมาเบิ่งหม้องที่เลาเฮ็ดเด้อจ้ะ เบิ่งแหน่เป็นตาอยู่คักพี่น้อง เลาเฮ็ดบ่ทันแล้วเดะนี่ เลาเฮ็ดมื้อเดียวเดะนี่จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเลาสิลงมาเฮ็ดอีก ถ้าว่าบ่มีลมเด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้า ชีวิตก็บ่ได้เลิศหรูเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้ อยู่เท่าที่มี อยู่ให้มีความสุขก็มีความสุขจ้ะพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายจ้ะพี่น้อง โอเค เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า